พอมาถึงจุดสุดท้ายที่ต้องมาดูกันว่าคดีจะสิ้นสุดลงหรือไม่นั้นก็มีหลายฝ่ายที่ออกมาแสดงออก
ค่ะ
เชิงสัญลักษณ์นะครับซึ่งในพื้นที่จังหวัดยะลาเองเขามีกลุ่มนะครับชื่อว่าตากใบต้องไม่เงียบโดยนักศึกษาภาคประชาสังคมชายแดนใต้ก็รวมตัวทวงคืนความยุติธรรมครับคนผิดต้องรับโทษก่อนหมดอายุความ 20 ปีครับ ที่สนามโรงพิธีช้างเผือกอำเภอเมืองยะลาได้มีกลุ่มนักศึกษาชายและหญิงประชาชนรวมถึงกลุ่มภาคประชาสังคมในจังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า 500 คนครับมารวมตัวจากกิจกรรม challenge ร้อยความรู้สึกการเดินทางของความรู้สึกจากหมู่บ้านสู่หมู่บ้านการแบ่งปันความรู้สึกความคิดกับความสูญเสียโศกนาฏกรรมตากใบโดยใช้ภาพเป็นสื่อในการถ่ายทอดแสดงความคิดเห็นและเขียนข้อความต่างๆในหัวข้อตากใบตลอดระยะเวลา 10-20 ปีนะครับและทิศทางของคดีกับเวลาที่เหลือเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลตามคนผิดมารับโทษตามกระบวนการยุติธรรมจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมหน้าสภ.ตากใบซึ่งกำลังจะหมดอายุความในวันนี้นะครับ 25 ตุลาคมนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เมื่อปี 24 ขอไปครับเมื่อปี 2547 พร้อมแสดงออกถึงความรู้สึก ตากใบต้องไม่เงียบเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตครับ
นายซูกริฟฟี ลาเตะนักกิจกรรมทางการเมืองจากเดอะปาตานีเปิดเผยว่าในฐานะเป็นคนในพื้นที่มีการติดตามเหตุการณ์สลายการชุมนุมตากใบที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม 85 คน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2547 ที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้เหลือ 24 ชั่วโมงสุดท้ายก่อนขีดเส้นตายหลังเที่ยงคืนในวันที่ 25 ตุลาคม 2567 ถามว่ามีความหวังไหม ซึ่งหากดูจากกระบวนการยุติธรรมในห้วงที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนในพื้นที่มีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่อนข้างลำบาก วันนี้เองรัฐบาลภายใต้การนำของนายกแพทองธารชินวัตรไม่สามารถทำให้จำเลยทั้ง 7 คนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ทำให้พี่น้องประชาชนที่นี่มีความเชื่อใจต่อรัฐบาลลำบากมากยิ่งขึ้นและนำมาซึ่งความเจ็บปวดของญาติพี่น้องของผู้ที่เสียชีวิตรวมทั้งความเจ็บปวดของประชาชนในพื้นที่ที่ติดตามเรื่องเหตุการณ์ตากใบมาโดยตลอดอยากเรียกร้องให้รัฐบาลได้ทำตามหน้าที่อย่างเข้มข้นในการนำคนผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมผู้ที่มาร่วมในการแสดงจุดยืนมีจากหลายกลุ่มจากพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวบ้านจากนักกิจกรรมการเมืองนักศึกษาประชาชนร่วมแสดงออกให้ผู้ที่มีอำนาจให้รัฐบาลเห็นว่าประชาชนในพื้นที่มีการติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอยากให้รัฐบาลทำตามหน้าที่อย่างเข้มแข็งในห่วงที่ผ่านมามีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เหตุระเบิดในพื้นที่อำเภอปานาเรสจังหวัดปัตตานีแน่นอนว่าสิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเราไม่สามารถที่จะทำให้ที่นี่เองมีพื้นที่ทางการเมืองที่ปลอดภัยพอ ให้พี่น้องประชาชนแสดงออกทางการเมืองที่ปลอดภัย อย่าลืมว่าเหตุการณ์ที่ตากใบเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ เป็นการชุมนุมโดยสงบ ปราศจากการใช้อาวุธ ซึ่งการแสดงออกทางการเมืองของพี่น้องประชาชนแบบนี้ ถ้าถูกทำร้ายทำลายลง จะทำให้ความเชื่อมั่นในกระบวนการสร้างสันติภาพในพื้นที่เป็นไปด้วยความลำบากขึ้นนะครับ และอาจจะส่งผลกระทบต่อความรุนแรง ในส่วนตัวที่เป็นนักกิจกรรมทางการเมืองเขาบอกว่าอยากจะเรียกร้องกับรัฐเพื่อทำให้บรรยากาศในพื้นที่ดีขึ้น ประชาชนได้รับการดูแลในกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้อง หลังจากนี้หากการเรียกร้องกระบวนการยุติธรรมจำเลยไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม การเรียกร้องต่อรัฐบาลหรือรัฐมนตรีที่รับผิดชอบ ต้องได้รับคำขอโทษจากนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้นำประเทศ หรือการแสดงความรับผิดชอบ โดยการริบบำนาญของข้าราชการผู้กระทำความผิดในครั้งนี้ครับ